นะครับ วันนี้จะมาสาธิตการใช้ Google Meet นะครับ ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ อ่าอันนี้ผมใช้ อ่าเข้าผ่านเว็บไซต์นะครับเบราว์เซอร์ นะฮะ ก็ มาดูอันแรกก่อนนะฮะก็ให้เราล็อกอินกับอ่า Account ที่เป็นของโรงเรียนนะครับ ก็คือ at assistant dot ac dot th นะครับ พอเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเรา ถ้าเราจะจะดูแอป Google ตรงนี้ก็ได้นะฮะ หรือจะพิมพ์ Google ค้นหา Meet ก็ได้นะครับอ่ะเรามาเข้าทางตรงนี้นะฮะ มันจะอยู่ที่ ไอคอนสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นโหมดอยู่สองโหมดก็คือป้อนรหัสหรือชื่อเล่นนะครับสำหรับคุณครูอันป้อนรหัสหรือชื่อเล่นเนี่ยเป็นเป็นในส่วนของเข้าร่วมประชุมนะครับสำหรับคุณครูเนี่ยก็คือการสร้างห้องก็คือการประชุมใหม่ตรงนี้นะฮะจะมีสามไอคอนตรงนี้นะครับ ก็ เอาง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเริ่มการประชุมทันทีนะครับ เริ่ม กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้ามาแล้ว สักครู่นะครับ ก็ถ้าเราใช้ครั้งแรกก็หรือหรือหลายรอบแล้วก็อาจจะมีนะฮะก็คือเตือนการใช้กล้องแล้วก็ไมโครโฟนนะฮะก็อนุญาต สักครู่ไอ้ตัวนี้ก็จะหายไปโอเคพอเข้ามาแล้ว นะครับ อ่า อันนี้ผมปิดกล้องไปก่อนนะครับเดี๋ยวซ้ำ แล้วก็ปิดไมค์นะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเห็นไอ้ตรงเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ตรงเว็บไซต์ตรงนี้เนี่ยสำหรับนักเรียนนะครับ คุณครูสามารถ Copy แล้วก็เอาไปส่งใน ไลน์ นะครับเอาไปส่งใน ไลน์ หรือ หรือข้อความให้กับนักเรียนนะฮะคุณครูกดตรงนี้ก็ได้นะครับ นะฮะ อ่าแล้วก็นักเรียนก็จะ จะจะเข้าทางลิงก์หรือนักเรียนสามารถเข้าผ่านแอปก็ได้นะฮะโดยใช้โค้ดตรงนี้เข้าไปนะครับ โค้ดตัวนี้เป็นโค้ดที่ Google generate ขึ้นมานะครับ เราไม่สามารถตั้งค่าได้ คราวนี้พอเข้ามาแล้วนะครับ ถ้านักเรียนเป็น เป็นคนที่ ใช้ใช้ใช้ Gmail ที่ไม่ใช่ของโรงเรียนนะครับ คุณครูจะต้องกดยอมรับ ให้นักเรียนสามารถเข้ามายังห้องได้นะครับ ไม่งั้นนักเรียนจะเข้ามาไม่ได้ เดี๋ยวตัวอย่างนะครับ ผมจะเข้าผ่าน Gmail ที่ไม่ใช่ของโรงเรียนนะครับ โดยผ่าน โดยผ่าน iPad อีกเครื่องหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ ระหว่างนี้นะครับคุณครูจะจะเห็นไอตัวไอคอนนี้นะฮะที่ผมปิดไปก็คือปิดไมโครโฟนนะฮะคุณครูก็เปิดปิดได้นะครับ ถ้า แล้วก็กล้องนะครับก็เปิดปิดได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือสัญลักษณ์ของการยกมือนะครับ ก็ ถ้านักเรียนมีการยกมือมันจะขึ้นมันจะมันจะขึ้น สัญลักษณ์ยกมือหน้ากล้องนะฮะเดี๋ยวผมจะลองยกมือกับ iPad สักครู่นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นการสะท้อนหน้าจอนะครับกดเพื่อสะท้อนหน้าจอ นะฮะก็ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้มาให้นะฮะก็กดทางหน้าจอแล้วก็อนุญาต พอกดสะท้อนหน้าจอเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะจะเห็นทุกอย่างที่ ที่ที่เรา ที่เราทำนะฮะ ที่เราทำบนหน้าจอนะฮะเดี๋ยวผมจะลองสะท้อนกลับมาจาก iPad นะครับอีกทีหนึ่งอ่ะหยุดการสะท้อนหน้าจอ แล้วก็ อีกนิดนึงก็คือตรงตรงนี้นะฮะ อ่ะตรงจุดสามจุดตรงนี้นะฮะใน iPad จะไม่มีนะครับใครที่สร้างห้องกับ iPad จะไม่มีก็คือบันทึกการประชุมนะครับคุณครูสามารถกดเพื่อบันทึกการประชุมได้นะครับ พอบันทึกการประชุมเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับก็คือเริ่มบันทึกเนี่ย นะครับ ไอวิดีโอตัวนี้เนี่ยที่คุณครูบันทึกก็คือสมมติเราสอนอยู่แล้วก็บันทึกไปพลางๆนะครับ อ พอเราสอนจบแล้วก็หยุดการบันทึกนะครับอันนี้พอขึ้นบันทึกมันจะขึ้นมันจะขึ้นหน้าอย่างนี้นะครับ มันจะขึ้นตัวบันทึกตรงนี้นะฮะมันจะขึ้นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับพอเราพอเราหยุดบันทึกนะฮะ Google Drive จะแจ้งเข้าไปบันทึกใน Drive ให้เรานะครับ นะวิดีโอที่เราที่เราบันทึกนะฮะเนี่ยนะฮะระบบจะเก็บสิ่งที่บันทึกไว้ใน Google Drive นะครับก็แปลว่าบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของ อการจัดการ สมาชิกนะครับการจัดการสมาชิกก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะคุณครูสามารถเข้าไป เข้าไปจัดการหมายถึงปิดไมค์ของเขาก็ได้นะฮะจะเอามือของเขาลงก็ได้เดี๋ยวผมลองเข้านะครับผมลองเข้าอีก user หนึ่งนะครับ อันนี้ผมเข้ากับ อีเมลที่ไม่ใช่ของโรงเรียนนะครับ อ่าเห็นไหมฮะมันจะต้องกดยอมรับนะครับคุณครูก็กดยอมรับ พอกดยอมรับมันก็จะเข้ามาเราสามารถเนี่ยฮะปิดไมค์ของเขาได้ครับ นะฮะปิดไมค์ของเขาได้นะฮะ แล้วก็ โอเคนะครับในส่วนนี้ อ่าพอสมมติว่าผม ผมอีกคนหนึ่งนะฮะอีกคนหนึ่งเนี่ย กดยกมือนะฮะ อันนี้อันนี้ผมยกมืออยู่นะครับอ่า ก็เวลาเรากดยกมือก็จะเห็นนะครับเนี่ยฮะตัวนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมปิดกล้องไอ้ตัวนี้ก่อน สมมุติว่าอ่าตอนนี้ผมจะลองสะท้อนหน้าจอ นะครับ จะลองสะท้อนหน้าจอมาจากมาจาก iPad นะครับ อ่าก็จะสะท้อนหน้าจอตรงนี้นะครับ สักครู่ครับ อ่า ก็ไอตรงคำว่าหยุดถ่ายทอดนะฮะ ก็คือก่อนหน้านี้มันจะขึ้นคำว่าเริ่ม เริ่มถ่ายทอดนะครับ ก็คือกดเพื่อสะท้อนหน้าจอนั่นเอง แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ อ่า เราก็กดแอปได้ปกตินะครับ เราจะเขียนผ่านโปรแกรมอะไรใน iPad ก็ได้นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ คุณครูจะเห็นก็คือ หรือว่านักเรียนเห็นเนี่ยก็คือทุกอย่างที่คุณครูเขียนหรือพูดนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ นะฮะ ก็ ถ้าจะหยุดสะท้อนหน้าจอก็คือ ขึ้น ก็คือกดหยุดสะท้อนหน้าจอนะครับ แบบนี้นะครับ หยุดสะท้อนหน้าจอผ่าน iPad นะฮะ เราก็จะกลับมา เหมือนเดิมนะฮะ ก็คือกล้อง แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็มีเพิ่มเติม หรือคำถามอะไรที่ที่จะสอบถามคุณครูสามารถเข้ามาสอบถามได้โดยตรงนะครับ ตรงนี้มีแชทด้วยนะครับ แชทก็ สามารถส่งลิงก์เอกสารหรือ ส่งไฟล์ ส่งลิงก์วิดีโอเพื่อให้นักเรียนเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่า แล้วก็ การการหยุดนะฮะการการ การออกนะครับ ก็คือพอเรากดออกจากการโทรแล้วเนี่ย มันจะขึ้นมาสองอันแบบนี้นะครับ ก็คือ เอ่อ ออกจากการโทรแปลว่าเราคนเดียวที่ออก ส่วนนักเรียนที่ยังอยู่ในห้องก็ยังคง ยังคงใช้ห้องได้นะครับ เราคนเดียวที่ออก แล้วก็ถ้าเรายังจำ password ตัวนี้ได้ เราก็สามารถเข้าไปจอยใหม่ได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไรที่เราจบการโทรเนี่ย หมายถึง หมายถึงเราปิดห้องแล้วนะครับ ก็คือ นักเรียนที่อยู่ในห้องนั้นก็ต้องก็หลุดหมดนะครับ ก็หลุดหมดนะอันนี้ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็มีอะไรสอบถามได้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
حينما رددت يا رب العباد.